สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ระหว่างบรรทัด เพราะระหว่างตัวอักษรคือโลกอีกใบที่รอให้เราไปค้นพบ วันนี้ผมจะพาคุณเดินทางข้ามเวลา ย้อนกลับไปสู่ดินแดนเปอร์เซียโบราณ ที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ ผ่านเรื่องราวจากหนังสือเล่มหนึ่ง ที่เป็นเหมือนประตูสู่โลกนิทานตะวันออก อาหรับราตรีครับ และเรื่องที่เราจะหยิบมาเล่าในวันนี้ อาจทำให้คุณตั้งคำถามกับสิ่งประดิษฐ์ ที่ดูเหมือนจะมอบทุกอย่างให้เราได้ในชั่วพริบตา คุณเคยคิดไหมครับว่า ถ้ามีคนเอาสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำที่สามารถพาเราเหาะไปที่ไหนก็ได้ในโลกมาแลกกับสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคุณ คุณจะยอมจ่ายไหม แล้วถ้าสิ่งนั้นคืออิสรภาพของคนที่คุณรักล่ะครับ เรื่องราวที่เราจะเล่าในวันนี้มาจากหนังสือ The Arabic Nights Entertainments หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ อาหรับราตรีครับ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่ผลงานของนักเขียนคนเดียวนะครับ แต่เป็นการรวบรวมนิทานพื้นบ้าน เรื่องเล่าและตำนานต่างๆ จากตะวันออกกลาง อินเดีย และเอเชียมายาวนานหลายศตวรรษ จุดเด่นของมันคือโครงเรื่องหลัก ที่เจ้าหญิงเชเฮราซาดต้องเล่านิทานถวายพระราชาทุกคืนเพื่อเอาชีวิตรอด จนกลายเป็นนิทานซ้อนนิทานที่ไม่มีวันจบสิ้น และหนึ่งในเรื่องเล่าเหล่านั้นก็คือ เรื่องของม้าวิเศษครับ สิ่งประดิษฐ์ที่มาพร้อมกับพันธสัญญาที่อันตรายเกินกว่าใครจะคาดคิด เรื่องราวที่เป็นมากกว่าแค่นิทานผจญภัย แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงความหุนหันพลันแล่นของวัยหนุ่มสาว ความโลภของมนุษย์ และราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความปรารถนา ต้องมาถึงตรงนี้แล้ว เรามาเตรียมตัวให้พร้อม แล้วออกเดินทางไปพร้อมกับเจ้าชายเปอร์เซียกันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวเริ่มต้นในอาณาจักรเปอร์เซีย ในเทศกาลนูโรส หรือวันขึ้นปีใหม่ที่ยิ่งใหญ่ เหล่านักประดิษฐ์และศิลปินต่างนำผลงานชิ้นเอกมาถวายจักรพรรดิเพื่อหวังรางวัลและคำชื่นชม แต่ในขณะที่งานเลี้ยงกำลังจะเลิกรา ชายคนเดียคืนหนึ่ง ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับม้าไม้ที่แกะสลักได้เหมือนจริงราวกับมีชีวิต เขาค้อมกายลงเบื้องหน้าบัลลังก์แล้วทูลว่า ฝ่าบาท แม้ข้าจะมาเป็นคนสุดท้าย แต่สิ่งที่ข้านำมาถวายในวันนี้ น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าสิ่งใดทั้งหมด จักรพรรดิเหลือบมองม้าไม้แล้วตรัสว่า ข้าก็เห็นว่ามันเป็นแค่งานฝีมือที่งดงามเท่านั้น ชายฮินดูยิ้มแล้วตอบกลับไปว่า ฝ่าบาท ความมหัศจรรย์ของมันไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่อยู่ที่การใช้งานของมันต่างหาก ม้าตัวนี้สามารถพาข้าเหาะเหินไปได้ทุกที่ในโลกนี้ที่ข้าต้องการ ในเวลาเพียงชั่วพริบตา สิ้นคำพูดนั้นจักรพรรดิที่ผู้โปรดปรานของแปลกใหม่ก็เกิดความสนพระทัยขึ้นมาทันที พระองค์ชี้ไปยังภูเขาสูงที่อยู่ห่างออกไปราวสามลี้ แล้วท้าให้ชายฮินดูขี่ม้าไปเด็ดใบปาล์มจากเชิงเขานั้นมาให้ได้ ชายฮินดูไม่รอช้า เขากระโดดขึ้นหลังม้า บิดหมุดเล็กที่อยู่ตรงคอของมัน ทันใดนั้นเอง ม้าไม้ก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยความเร็วปานสายฟ้าแลบ หายลับตาไปสายตาของผู้คน ไม่ถึง สิบห้า นาที เขาก็กลับมาพร้อมกับกิ่งปาล์มในมือ สร้างความตื่นตะลึงให้กับทุกคนในสนามหลวง แน่นอนว่าจักรพรรดิต้องการม้าตัวนั้น พระองค์เสนอจะซื้อมันด้วยราคางาม แต่ชายฮินดูกลับปฏิเสธ เขาบอกว่าเขาได้ม้าตัวนี้มาจากการแลกกับลูกสาวเพียงคนเดียวของเขา และเขาจะยอมปล่อยมันไปก็ต่อเมื่อได้แลกกับสิ่งที่เขามองว่ามีค่าทัดเทียมกัน จักรพรรดิเสนอเมืองทั้งเมืองให้เขาปกครอง แต่ชายฮินดูส่ายหน้าแล้วทูลสิ่งที่เขาต้องการ นั่นคือ พระหัตถ์ของเจ้าหญิงแห่งเปอร์เซีย ข้อเสนอนี้สร้างความโกรธกริ้วแค้นกับเจ้าชายฟีโรสชา พระโอรสองค์โตเป็นอย่างมาก แต่จักรพรรดิกลับลังเล เพราะความอยากได้เครื่องมือของวิเศษนั้น พระองค์จึงมีรับสั่งให้เจ้าชายลองขี่ม้าตัวนั้นดูก่อน เพื่อจะได้รู้ถึงคุณค่าที่แท้จริงของมัน แต่ด้วยความใจร้อนของเจ้าชายหนุ่ม ทันทีที่ขึ้นไปบนหลังม้า เขาก็บิดหมุดที่เคยเห็นชายฮินดูใช้ โดยไม่รอฟังคำแนะนำใดๆทั้งสิ้น ม้าวิเศษพุ่งทะยานขึ้นฟ้าด้วยความเร็วปานสายฟ้าแลบ หายลับไปจากสายตาของผู้คน ในที่สุดพระองค์จึงต้องไปปรับทูลรับฟังคำถามชายฮินดู เขาพูดว่าถึงแม้ท่านไม่รู้วิธีขับม้าวิเศษนั้นมาก่อน แต่มีปุ่มเล็กลงไปบนหูขวาของมันอยู่ และมันจะลงจอดอย่างนุ่มๆ เมื่อได้ยินเช่นนั้นจักรพรรดิก็โกรธไกลเป็นอย่างมาก เขาทำหน้าที่ไปแล้ว แต่ก็ไม่ยอมรับความผิดที่เกิดขึ้น และสั่งขังชายฮินดูไว้ทันที ทันใดนั้น เจ้าชายที่อยู่บนฟ้าก็เริ่มตระหนักถึงความผิดพลาดของตนเอง เขาพยายามบิดหมุดกลับทางเดิม แต่ม้าก็ยังลอยสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ความกลัวเริ่มเกาะกุมหัวใจเขา แต่เขาก็ยังมีสติพอที่จะสำรวจไปรอบๆม้า จนกระทั่งเขาพบหมุดอีกอันหนึ่งที่เล็กกว่า ซ่อนอยู่บนหูซ้ายของม้า เมื่อลองบิดดู ม้าก็เริ่มร่อนลงอย่างช้าๆ แต่ตอนนั้นเป็นเวลากลางคืนแล้ว เขามองไม่เห็นอะไรเลย เขาจึงปล่อยให้ม้าพาไปตามยถากรรม จนกระทั่งมันร่อนลงจอดอย่างนุ่มนวลบนดาดฟ้าของพระราชวังอันงดงามหนึ่ง โดยความหิวและเหน็ดเหนื่อย เจ้าชายเดินลงบันไดไป และพบกับห้องโถงที่มีทหารยามนอนหลับอยู่พร้อมดาบในมือ เขารู้ทันทีว่านี่คือเขตพระราชฐานชั้นใน แต่ความจำเป็นบีบบังคับให้เขาต้องเดินต่อไปจนถึงห้องบรรทมห้องหนึ่ง ซึ่งมีม่านใสกั้นอยู่ เมื่อแอบมองเข้าไป เขาก็ได้พบกับภาพของเจ้าหญิงแสนงามที่กำลังบรรทมอยู่บนแท่น ความงามของนางทำให้เจ้าชายตกหลุมรักในทันที เขารวบรวมความกล้า ค่อยๆ คุกเข่าลงข้างแท่น แล้วปลุกเจ้าหญิงเบาๆ นางตื่นขึ้นมาด้วยความประหลาดใจ แต่กลับไม่มีท่าทีหวาดกลัว เจ้าชายจึงรีบแนะนำตัว แล้วเล่าเรื่องราวการผจญภัยอันน่าวิเศษของเขาทั้งหมดให้ฟัง เจ้าหญิงองค์นั้นคือเจ้าหญิงแห่งเบงกอล พระธิดาของราชาแห่งเบงกอล นางรู้สึกทึ่งและเห็นใจในชะตากรรมของเจ้าชาย จึงให้การต้อนรับเขาอย่างดี ทั้งสองได้ใช้เวลาร่วมกัน จนความรักก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว เจ้าชายฟีโรชชา รู้ดีว่าเขาต้องกลับไปหาพระบิดาเพื่อคลายความกังวล แต่ใจหนึ่งก็ไม่อยากจากเจ้าหญิงไป เขาจึงตัดสินใจชวนนางหนีไปเปอร์เซียด้วยกัน ซึ่งเจ้าหญิงก็ตอบตกลง ทั้งสองแอบขึ้นมาดาดฟ้าในคืนเดือนมืด และขี่ม้าวิเศษทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า มุ่งหน้ากลับไปยังเปอร์เซีย เขาชวนนางไปพักที่พระตำหนักนอกเมืองก่อน แล้วจึงรีบเข้าไปทูลเรื่องราวทั้งหมดให้พระบิดาทราบ จักรพรรดิปลื้มปิติอย่างมากที่ได้ลูกชายกลับคืนมา แถมยังได้ว่าที่ลูกสะใภ้ที่แสนงดงาม พระองค์ไม่เพียงแต่ให้อภัย แต่ยังสั่งให้ปล่อยตัวชายฮินดูให้เป็นอิสระทันที และนั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะครั้งใหม่ ชายฮินดูที่ถูกปล่อยตัวออกมา ได้ข่าวว่าเจ้าชายกลับมาพร้อมกับเจ้าหญิง และทิ้งนางไว้ที่พระตำหนักนอกเมือง ด้วยความแค้นที่ถูกจองจำ เขาจึงรีบมุ่งหน้าไปที่นั่นทันที เขาหลอกเขาเฝ้าพระตำหนักว่าเจ้าชายส่งเขามาเชิญเจ้าหญิงไปเข้าเฝ้าจักรพรรดิ เจ้าหญิงเบงกอลหลงเชื่อ จึงยอมขึ้นไปนั่งซ้อนท้ายม้าวิเศษอย่างโดยดี ชายฮินดูบิดหมุด แล้วทะยานขึ้นฟ้าไปพร้อมกับเจ้าหญิง เขาจงใจบินผ่านขบวนของจักรพรรดิและเจ้าชาย ที่กำลังเดินทางมารับตัวนาง เพื่อเย้ยหยันพวกเขาก่อนจะหายลับไปในหมู่เมฆ เจ้าชายฟีโรสชา หัวใจแตกสลาย เขาสิ้นหวังและโกรธแค้น แต่แทนที่จะจมอยู่กับความเศร้า เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่ลูกผู้ชายพึงกระทำ เขาสละยศศักดิ์ปลอมตัวเป็นเดอร์วิช หรือนักบวชพเนจร แล้วออกเดินทางร่อนแรมไปทั่วแคว้นเพื่อตามหาเจ้าหญิง โดยไม่รู้ว่าโชคชะตาจะนำพาเขาไปสู่อันตรายที่ซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม
ฝ่ายชายชาวฮินดูได้พาเจ้าหญิงไปยังอาณาจักรแคชเมียร์ ขณะที่เขากำลังจะใช้กำลังบังคับนาง สุลต่านแห่งแคชเมียร์และทหารก็ผ่านมาพบเขาพอดี สุลต่านช่วยเหลือเจ้าหญิงไว้ และสั่งประหารชายชาวฮินดูทันที แต่เหมือนหนีเสือป่าจระเข้ สุลต่านแห่งแคชเมียร์เองก็ตกหลุมรักในความงามของเจ้าหญิง และประกาศจะอภิเษกสมรสกับนางในวันรุ่งขึ้น เจ้าหญิงแห่งเบงกอลผู้ชาญฉลาด เพื่อรักษาคำมั่นสัญญาที่มีต่อเจ้าชายฟิโรสชอ นางจึงแกล้งทำเป็นเสียสติ ไม่ว่าหมอหลวงคนไหนก็รักษาไม่หาย เพราะนี่คืออาการป่วยที่ไม่ได้เกิดจากร่างกาย แต่เกิดจากหัวใจที่ซื่อสัตย์ ข่าวของเจ้าหญิงผู้เสียสติแพร่สะพัดไปทั่ว จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้าชายฟิโรสชอในคราบนักบวชเดริชก็ได้ยินเรื่องนี้เข้า เขามั่นใจว่าต้องเป็นเจ้าหญิงของเขาแน่ๆ จึงปลอมตัวอีกครั้งเป็นหมอหลวง เดินทางไปยังแคชเมียร์ และด้วยไหวพริบ เขาก็สามารถเข้าไปตรวจอาการของเจ้าหญิงได้ตามลำพัง ทันทีที่อยู่ด้วยกันสองต่อสอง เขากระซิบข้างหูนางว่า เจ้าหญิง นี่ข้าเอง เจ้าชายแห่งเปอร์เซีย ข้ามารับเจ้ากลับบ้าน ทั้งสองดีใจจนน้ำตาไหล และวางแผนหลบหนีร่วมกัน โดยใช้ม้าวิเศษตัวเดิม ซึ่งสุลต่านแห่งแคชเมียร์ได้เก็บรักษาไว้เป็นของแปลกในท้องพระคลัง เจ้าชายในคราบหมอหลวงได้ทูลสุลต่านว่า การจะรักษาเจ้าหญิงให้หายขาดได้นั้น ต้องใช้ม้าวิเศษทำพิธีกลางแจ้ง โดยให้นางขี่ม้าและเขาจะเป็นผู้ร่ายมนต์กำกับ สุลต่านผู้หลงเชื่อจัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่กลางเมือง ผู้คนมามุงดูกันแน่นขนาด เจ้าหญิงในอาภรณ์งงงามทุกประคองขึ้นไปนั่งบนหลังม้าวิเศษ ทันใดนั้นเอง หมอหนุ่มก็กระโดดขึ้นไปนั่งซ้อนท้ายอย่างรวดเร็ว เขาบิดหมดที่คอม้าแล้วตะโกนก้องฟ้าว่า สุลต่านแห่งแคชเมียร์ หากท่านคิดจะแต่งงานกับเจ้าหญิงคนไหน หัดไปขอความยินยอมจากนางก่อนเถิด แล้วม้าวิเศษก็พาเจ้าชายและเจ้าหญิงทะยานขึ้นฟ้า ท่ามกลางสายตาอันตะลึงงันของสุลต่านและชาวบ้านแคชเมียร์ ทั้งสองกลับสู่เปอร์เซียอย่างปลอดภัย และได้อภิเษกสมรสกันอย่างมีความสุขในที่สุด เรื่องราวของม้าวิเศษจบลงอย่างมีความสุขนะครับ แต่มันทิ้งแง่คิดที่น่าสนใจเอาไว้ให้เราหลายอย่างเลยทีเดียว อย่างแรกคือเรื่องของความหุนหันพลันแล่น ที่มักนำมาซึ่งบทเรียนราคาแพงครับ เจ้าชายฟิโรสชอเกือบจะต้องเอาชีวิตไปทิ้งกลางอากาศ เพราะความใจร้อนอยากจะอวดเก่งของตัวเอง มันเหมือนกับการที่เราตัดสินใจทำอะไรลงไป โดยไม่ศึกษาข้อมูลให้ดีพอ สุดท้ายก็ต้องมานั่งแก้ปัญหาที่ตามมาทีหลัง แต่เรื่องนี้ก็สอนเราอีกอย่างครับว่า แม้จะพลาดไปแล้ว แต่ถ้ายังมีสติ ปัญญาและความกล้าหาญพอที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา เราก็สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้เสมอ ประเด็นต่อมาคือของวิเศษไม่ได้มีไว้สำหรับทุกคน ชายชาวฮินดูสร้างม้าที่เหาะได้ แต่เขากลับใช้มันเพื่อสนองความโลภของตัวเอง สุดท้ายก็นำมาซึ่งจุดจบที่น่าเศร้า ในขณะที่เจ้าชายและเจ้าหญิงใช้มันเพื่อความรักและการหลบหนีจากพยันตราย มันทำให้เราฉุกคิดได้ว่า เทคโนโลยีหรือสิ่งของอำนวยความสะดวกต่างๆ ในปัจจุบันก็เช่นเดียวกันครับ มันเป็นเหมือนดาบสองคม ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้จะนำมันไปใช้ในทางที่ดีหรือร้าย และสุดท้ายคือพลังของความซื่อสัตย์และความไว้วางใจครับ เจ้าหญิงแห่งเบงกอลยอมแกล้งทำเป็นคนบ้า เพื่อรักษาคำมั่นสัญญาที่มีต่อเจ้าชาย และเจ้าชายก็ยอมสละทุกอย่างเพื่อออกตามหานาง ความรักของพวกเขาทั้งสองคนผ่านบททดสอบที่หนักหนามาได้ ก็เพราะความเชื่อใจซึ่งกันและกันนี่แหละครับ มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจว่าในโลกที่เต็มไปด้วยการหลอกลวง การที่มีใครสักคนที่เราไว้ใจ และเขาก็ไว้ใจเรา ถือเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดแล้ว สิ่งที่เรื่องราวของม้าวิเศษบอกกับเราก็คือ ของวิเศษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจไม่ใช่สิ่งที่เหาะเหินเดินอากาศได้ แต่คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาต่างหากครับ นี่เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของจินตนาการที่ซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัดของหนังสืออาหรับราตรีเท่านั้นครับ ถ้าคุณสนใจลองไปหาฉบับเต็มมาอ่านดูนะครับ เพราะทุกเล่มมีโลกอีกใบซ่อนอยู่เสมอ และบางทีคุณอาจจะพบเรื่องราวที่ถูกใจยิ่งกว่านี้ก็ได้ครับ หากคุณชื่นชอบการเดินทางไปในโลกของหนังสือแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระหว่างบรรทัดของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้า สวัสดีครับ